สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบุคคลหนึ่งที่มีส่วนช่วยกับการบันทึกของประวัติศาสตร์ไทยนั่นคือซิมง เดอ ลาลูแบร์ Du Royaume de Siam ว่าด้วยราชอาณาจักรสยามหรือเรียกกันสั้นๆว่าจดหมายเหตุลาลูแบร์เป็นบันทึกของซิมง เดอ ลาลูแบร์ราชทูตชาวฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เป็นเวลา3 เดือน 6 วันทันทีที่เขาย่างเท้าเข้ามาในอยุธยาลาลูแบร์ได้จดเรื่องราวต่างๆที่ได้พบเห็นแบบสากกระเบือยันเรือรบทั้งพันไม้บ้านเรือนวิถีชีวิตผู้คนอุปนิสัยกำแพงเมือง องค์กองทัพพระราชวังพระมหากษัตริย์ขุนนางอาหารการกินศาสนาขนบธรรมเนียมประนีกฎหมายภาษาเพลงดนตรีไปจนถึงการเรียนการสอนองค์ความรู้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และการแพทย์ ซิมง เดอ ลาลูแบร์เป็นราชทูตของพระเจ้าหลุยส์ที่14แห่งฝรั่งเศสได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับไทยโดยเดินทางมาที่กรุงศรีอยุธยาพร้อมกับเจ้าพระยาโกษาธิบดี ปานและทหารของฝรั่งเศสประมาณ600 คนลาลูแบร์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะทูตฝรั่งเศสรวมกับกลอสเซเบเรตดูบูเลเดินทางมาอยุธยาเพื่อเจรจาเรื่องศาสนาและการค้าของฝรั่งเศสในอาณาจักรอยุธยาเมื่อพุทธศักราช 2230 ในการเจรจานั้นอยุธยาไม่สู้จักยินยอมรับข้อเสนอของฝรั่งเศสทำให้เสียเวลาในการเจรจาหลายสัปดาห์ในที่สุดฝ่ายไทยก็ยินยอมรับข้อเสนอตามความประสงค์ของฝรั่งเศสและทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในสัญญาการค้าที่เมืองนนทบุรีเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม นอกจากจะเป็นหัวหน้าคณะทูตจากฝรั่งเศสแล้วลาลูแบร์ยังได้รับคำสั่งให้สังเกตเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับอาณาจักรอยุธยาและบันทึกข้อสังเกตทั้งหลายเหล่านั้นกลับไปรายงานให้ราชสำนักของพระเจ้าหลุยส์ที่14ได้รับทราบด้วยจดหมายเหตุเหล่านี้ได้กลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าต่อแวดวงวิชาประวัติศาสตร์ไทยสมัยอยุธยาเพราะกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่สังคมประเพณีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมหลายสิ่งหลายอย่างของคนในสมัยกรุงศรีอยุธยาจึงนับได้ว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีจารึกเป็นลายลักษณ์อักษร จดหมายเหตุลาลูแบร์มีความสำคัญกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยมาก เพราะนี่คือบันทึกชั้นดีที่ร้อยเรียงเรื่องราวความเป็นไปของผู้คนในสมัยอยุธยาไว้อย่างละเอียด เรียกว่าทุกๆเรื่องของสังคมอยุธยาในปลายรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์ถูกจารึกลงในบันทึกเล่มนี้ไว้ทั้งหมดในบันทึกเราอาจจะพบเรื่องไม่คุ้นหูเช่นทูตสยามมอบปลาร้าให้กับทูตฝรั่งเศสเป็นของขวัญลูกสาวขุนนางหลายคนทำงานในซ่องผู้ชายอยุธยาขี้เกียจส่วนผู้หญิงเป็นฝ่ายทำงานเลี้ยงบิดามารดาและควบคุมทรัพย์สินทุกอย่างในบ้านชาวสยามยังเป็นผู้สุภาพอ่อนน้อมแต่ก็แอบฉลาดแกมโกงไปในเวลาเดียวกันกฎหมายการหย่าร้างระหว่างหญิงชายและอีกหลากหลายเรื่องราวของชาวอยุธยาที่อาจพิสดารกับคนยุคศตวรรษที่ 21 ตัวอย่างเช่นในหมวด อุปนิสัยของชาวสยามโดยทั่วๆไป อย่างไรก็ตามบันทึกของลาลูแบร์ก็มีคุณูปการหลายอย่างในการเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บอกเล่าความเป็นอยู่ของทุกชนชั้นในสมัยอยุธยาในฐานะบุคคลร่วมสมัยและมีชีวิตอยู่ร่วมกับเหตุการณ์นั้นๆโดยเฉพาะวิถีชีวิตของไพร่หรือคนธรรมดาซึ่งมักไม่ค่อยถูกกล่าวถึงนักในหลักฐานไทยซึ่งมันก็อยู่ในรูปแบบของเอกสารที่ใช้ในทาง ราชการอย่างพระราชพงศาวดารในพระราชพงศาวดารข้อมูลที่พบมักมีแต่เรื่องราวของกษัตริย์ตามจุดประสงค์ของมันแต่เดิมของพระราชพงศาวดารคือมีไว้เพื่อให้กษัตริย์ในขณะนั้นศึกษาแนวทางในการบริหารบ้านเมืองของกษัตริย์องค์ ก่อนๆในความเป็นจริงแล้วพระราชพงศาวดารเพิ่งเปิดให้บุคคลทั่วไปเริ่มอ่านได้ในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อสยามประเทศรับวัฒนธรรมการสร้างชาติและพลเมืองอย่างตะวันตกเข้ามาการกล่าวถึงวิถีชีวิตของราษฎรจึงแทบไม่มีและไม่จำเป็นต้องมีอยู่ในพระราชพงศาวดาร เมื่อต้องกล่าวถึงวิถีชีวิตและสังคมสมัยอยุธยาบันทึกของลาลูแบร์จึงแทบจะเป็นหลักฐานที่ถูกอ้างงอถึงมากที่สุดเช่นอยุธยายอดยิ่งฟ้าของสุจิตวงศ์เทศประวัติศาสตร์ของเพศวิถีประวัติศาสตร์เรื่องเพศในประวัติศาสตร์ไทยของชลิดาภรณ์ส่งสัมพันธ์รัฐนาฏกรรมกับเรือพระราชพิธีของปกรณ์เกียรติดีโรจนวานิชและงานเขียนของนักวิชาการชื่อดังอีกหลายชิ้นแม้แต่ละครย้อนยุคชื่อดังอย่างบุพเพสันนิวาสที่หากย้อนดูแล้วเปิดบันทึกลาลูแบร์ประกอบก็จะพบว่าบันทึกดังกล่าวมีอิทธิพลอย่างสำคัญต่อละครย้อนยุคเรื่องนี้มาก อย่างไรก็ตามนอกจากบันทึกลาลูแบร์ก็ยังมีหลักฐานจากชาวต่างชาติคนอื่นๆที่บันทึกเหตุการณ์ในสมัยเดียวกันเช่นเชวาเลียเดอฟอร์บัง เชวลีเดอเฟอร์บินเป็นนายเรือโทชาวฝรั่งเศสนิโคลาแชร์แวส นิโคลัสเกอร์เวสเป็นนักเดินทางชาวฝรั่งเศสบัตหลวงเดอแบส คลอดเดอเบสและอีกมากมายหลายท่านที่ถูกแปลและตีพิมพ์รอให้ชวนอ่านหากท่านได้มีโอกาสอ่านหลักฐานเหล่านี้ท่านอาจเห็นเรื่องเล่าใหม่ๆที่น่าสนใจไม่ต้องปล่อยให้ใครผูกขาดประวัติศาสตร์เพียงฝ่ายเดียวขอขอบคุณข้อมูล progressivemovement.in.th และ History of Thailand 1.blogspot.com และขอบคุณที่ติดตามและรับชมและรับฟังในช่องของเรา